ก็กลับมาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับ วู้ฮู้วู้ฮู้ ก็เล่นมาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะครับผม วันที่เจ็ดเนี่ยนะผมพาไปดู figure นะ ไปอัปเดตกันหน่อยดีกว่า ขอคุยกับโซนิกก่อนละกันแคลตัสแน่นอนครับ กดไปกดไป เออ โอเค ไปไหนไป figure ดีเออกดผิดนะครับผมผมหาของไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมเพราะเพราะผมหาของไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปปลดพวกพลังอะไรตรงนี้ดีก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ แสนเก้าได้อยู่มั้ง นี่ฝึกฝนนะประมาณนี้นะ เงินหนึ่งหมื่น กดไม่ได้ละ อืม ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ <laughs> มามาดูไซตามะดีกว่า ผมปลดไปแค่นี้เองนะ ก็บอกเลยว่าผมกดไปเยอะมากนะผมได้แต่ช่องเดิมๆ <laughs> มามาตัวละครกันต่อเลย อ้าว เฮ้ย skill up ได้ผม น่าจะ up เลยดีไหม up เลยดีกว่านี่แน่ แสนเจ็ดหนึ่งพันแล้วนะ เพิ่มมาน้อยมาก <laughs> ขอสุ่มตัวเหลืองหน่อยละกัน ยังไงตัวเหลืองก็หาง่ายอยู่ละ จะไปเอาหาแบบคอใหม่ๆนะ ตอนนี้แบบ คอหน้ากากหวานมันกระโปกอะผมแม่งสุ่มไม่ได้คอไหนเลย โอ้โห ไม่มีม่วงเลย ขอดรจีนัทก็ยังดีอะเพราะว่ามันขึ้น turn ใหม่ก็ได้หนึ่ง gauge ด้วย แล้วถ้าโกเคสึผมหมัดโกเคสึผมก็ได้อีกหนึ่งนะ เพราะเพิ่มเลือดมันก็จะได้มานะ โอ้ไม่ได้ ได้กอริลล่ามาอีกละ กิวผมตอนนี้อยู่กับ อ่าทาสู้กิวผมแม่งโคตรต่ำเลย ได้กล่องแค่ขั้นสามนะ น้อยมาก น้อยแบบน้อยมากๆอ่ะ อืม แทบ เพราะผมดวงไม่ค่อยดีด้วยแหละ เอาจริงผมไม่อยากบอกว่าดวงผมไม่ดีนะจริงๆผมก็อยากบอกว่าดวงผมดี มาสู้กันหน่อยมะ โอ้โหครัวปูบอมเอาอะไรไปสู้เนี่ย โอ้นี่ก็คอปูบอมอีกละ ทำไมมีแต่คนมีคอปูบอมวะ อืม อิจฉาวะ สุ่มไปอย่างเยอะเลยผมมาผมไม่ได้อะ แล้วผมได้อะไร วัคซีนแมนกับราชาใต้ดิน โอ้โหเอ้ยเกม ขอหน่อยไม่ได้หรอวะ ตอนผมสร้างอ่ะ ใครอยากเห็นผมแกไปดูตอนหลังๆได้นะ <laughs> ก็อยากร้องไห้เลย สุ่มไปเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เลยนะ เฮ้ย คนนี้ คอเด็กว่ะ ลองหน่อยละกัน อย่างเชิงไปอย่างเชิง เด็ก รัวแขนเอาละมาดมาครับ ไอ้เหี้ยติดสตาร์นี่เหี้ยนะ โอ้โหซึด แล้วแม่งดันติดจริง น่าจะแพ้แล้วนะ เพราะผมไม่ได้ลูกไฟนะ ถึงได้ก็ไม่ได้ออก เออ ได้ได้ ฆ่าได้เออได้ แต่ว่า จีนอสไม่ได้ออก skill บัตรโกเคสึไปหกหมื่นโคตรเบาอ่ะ ทำไมเขาปั้นนี่ สามสี่แสนเลยวะ กู <laughs> ผมปั้นเจ็ดหมื่นเอง เอ้ยหกหมื่นเองนะ ของน่าจะกระโปกไป เดี๋ยวผมไปหาของให้ จริงๆก็หาของแล้วแหละ แต่ว่าแม่งได้ของสีม่วงมาก็จริงแต่เป็นป้องกันอีกละ เฮ้อชีวิตก็แพ้ไปตามระเบียบนะ <laughs> จัดไม่จัดไม่จะน้อยไปอยู่ตรงกลางนี่แน่ โอเคโอเค อยู่ตรงกลางแล้ว ขอไม่ขอไม่ คนไหนวะ อ่า คนนี้ ไปเลยดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่ มาครับ เด็ก ลัวแขนอรมาดมา ติดไหมสตันอะ ไม่ติดถือว่าดีครับ ติดบทขยี้ไปสองตัวฝั่งซีเงามาสองแสนสี่ ผมฝั่งซีเงากับสองแสนหรือเปล่า จริงด้วย ทำไมมันเบายังวะ ระเบิดปืนจะกลไป ตูมแสนห้าโคตรเบาเลย เราก็หมัดโกเคสึต่อครับผม เจ็ดหมื่นเจ็ดแม่งอย่างเบาเลย ของผมแม่งไม่ได้เลยเลยอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาของม่วงตอนนี้ โอ้โหสองแสนเก้า มึงบ้าไปแล้ว <laughs> แรงมาก เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้ววะ เออผมบอกว่า ผมเนี่ยจะไปหาของสีม่วงให้ก่อน ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีของสีม่วงนะ มันก็เลยเบาๆอยู่ โอเค น่าจะแพ้ตามระเบียบนะ น่าจะแพ้นะครับผม เด็กก็เอาละหมาดมาอีก ติดสตันเอาแต่ตายก็ติดไม่ดับไปอีก ถือว่าไม่ติดก็ฝั่งสีเงาไป ตื่นมาก็ระเบิดปืนจักรกลไปครับ ตูมสองหมื่นเก้า <laughs> มันเบาจังอ่ะลูกพี่ ก็โดนเตะมานะผมโซนิกผมก็ ตีธรรมดากันไปเพราะไม่มีลูกไฟนะ โอ้โห นี่แหละครับ แพ้ละ นี่แหละข้อเสียหน้ากากหวาน ไอคอหน้าบากแม่งไม่เด้งลูกไฟให้ผมตอนเด้ง turn อ่ะ ผมไม่มีฝั่งสีเงาแล้วเพิ่มเลือดให้โซนิกนะ แพ้เรียบร้อย โอ้โห อยากเปลี่ยนคอแล้วว่ะ คอหน้ากากหวานมันไม่เด้งให้ เอือ ตายเลย แพ้แล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปหาคอที่ดีกว่านี้มาให้นะ ก็เอาเท่าที่มีไปก่อนนะผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ บ๊ายบาย